เดี๋ยวเริ่มต้นครูจะสาธิตอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะวอร์มในการขึ้นวิธีการจ้ำนะครับ
วอร์มก่อนอ่า
วิธีการจ้ำของแทรมโพลีนนะครับ
ครับ
น้อยคนที่จะขึ้นเป็นบางทีการขึ้นแทรมโพลีนขึ้นไปทำไมมันเข่ามันกระตุกทำไมขึ้นไปแล้วมันไม่ลอย วิธีการขึ้นแทรมโพลีนนะครับ เราวิ่งมานะครับ เราไม่กระโดดจ้ำกระแทกหรือกระทืบนะแต่เป็นการก้าววิธีการก้าวคือก้าวไปธรรมดานะครับ ให้ อยู่ตรง center ของเบาะของแผ่นผ้าใบนะครับ ให้อยู่ได้ตรง center ตรงกลาง แล้วก็รวบเท้าให้เท่ากันสองข้างเข้ามาชิดกันนะครับ ชิดกันหรือห่างกันประมาณหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ take ตัวโดยที่การใช้ อาจจะย่อเข่านิดนึงเพื่อดันตัวเองดันขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในจังหวะของการ take ตัวแล้วเรางอเข่าปั๊บ ตัวเราจะไม่ลอย นะครับมันจะย่อทำให้เรายุบอยู่กับที่
อืม
ดังนั้น ปัญหาของคนที่เจ็บหลังเจ็บเข่ามันก็มีผลกับตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะวิธีการ take นะครับ วิธีการ take ผมจะ test ให้ดูจังหวะของการ test ก็คือก้าวขึ้นมาแล้ว take ตัวขึ้นเห็นไหมฮะก้าวขึ้นมาแล้ว take ตัวขึ้นแบบนี้ ครับ ดูอีกทีฮะดูอีกทีนะครับ ก้าวฟึบแล้วก็ take ชูมือขึ้น เพื่อที่จะดันตัวให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำตัวตรงๆเป็นแท่งไม้นะครับทำตัวตรงๆเป็นแท่งไม้ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะส่งตัวให้เรา ลอยขึ้นนะครับลอยขึ้นจากแทรมโพลีนแล้วให้เราลอยกลางอากาศ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นอยู่ตรงที่บนแทรมแล้ว ทีนี้ผมจะกระโดดออก นะครับ ผมก็จะกระโดดออกจากแทรมเพื่อที่ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ให้ลอยตัวข้ามไปนะครับ ไปแบบ basic ก่อนก็คือกระโดดพร้อม take เนี่ยฮะขึ้นมาเป็นแบบแท่งๆใช่ครับเวลาเรากระโดดปุ๊บเนี่ยเราขึ้น
ควรจะยืดมือด้วยใช่ไหมครับควรจะยืดมือ อ่า
ก้าวชิด ย่อแล้วก็เหวี่ยงแขนขึ้นเพื่อดึงตัวเองให้ลอยขึ้นจาก
ส่งอ่า คือจังหวะทุกอย่างทำพร้อมกันหมด
ทำพร้อมกันครับ
ยืดเข่ายืดมือพร้อมกับส่งตัวนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวผมจะทำ ลอยออกจากตัวแทรมโพลีนนะครับ เราก็จะใช้การวิ่ง ประมาณหนึ่งนะครับ ใช้เลนประมาณหนึ่งเพื่อในการส่งตัวเองออกไปนะครับดูนะครับ ผมมาปั๊บผมก้าวขึ้น take นะฮะ take ดันตัวขึ้น ถ้าเกิดต้องการให้ลอยขึ้นอีก เราก็สามารถเตะขาขึ้นได้อีก หรืองอเข่าขึ้น หรือเตะขาฉีกออกไป